สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ เรียนกันมาหลายฐานแล้วใช่ไหมนะคะ คงจะ upskill กันมาพอสมควรเนาะ เดี๋ยวมาเจอกับเก่งเลยในในเวลสองกับในฐานที่ชื่อว่า ไลน์ Official Account นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรู้จักกันเลยค่ะว่า ไลน์ Official Account คืออะไรนะคะ ไลน์ Official Account ก็คือบัญชี ไลน์ ที่ที่มีไว้สำหรับการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวหรือไว้สำหรับทำทำการตลาดก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าทำไมเราต้องใช้ ไลน์ Official นะคะ ตรงนี้เพื่อเราสามารถสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบของแบรนด์คุณนะคะ ไม่ว่าจะด้วยข้อความรูปภาพหรือว่าวิดีโอหรือว่าเราอยากจะไลฟ์ไลฟ์ผ่าน ไลน์ ก็สามารถถ่ายทอดให้ผู้ติดตามได้ง่ายเหมือนกัน โดยคอนเทนต์จะโดยคอนเทนต์นะคะจะแจ้งเตือนใน ไลน์ เหมือนเวลาเราได้รับข้อความปกติเลยนะคะ โอเค ไลน์ Official สามารถเข้าถึงผู้ที่สนใจแบรนด์ของเราค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ต้องห่วงว่าคอนเทนต์จะไปไม่ถึงลูกค้า เพราะการ broadcast เพียงคลิกเดียวสามารถเข้าถึง Target List ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถัดไปค่ะ เราสามารถเพิ่มยอดขายได้ทันตาเห็นนะคะ หากแบรนด์ หากแบรนด์คุณขายผ่าน ไลน์ หรือว่ามีเว็บ มีเว็บไซต์ e-commerce คุณสามารถกระตุ้นยอดขายผ่านระบบ broadcast โดยสา โดยลูกค้าสามารถตอบกลับผ่านแชทหรือคลิกไปยังเว็บไซต์เพื่อสั่งซื้อก็ได้ อ่า ซึ่งตรง ซึ่ง ไลน์ จะมี เอ่อ มี มีทั้งแบบฟรี ทั้งแบบเบสิกและแบบโปรเนาะ จะมีหลายราคานะคะ ส่วนมากพวกเราก็จะใช้แบบฟรีกัน อืม นะคะ มาดูทีนี้เรามาดูชนิดของ ไลน์ กันค่ะว่า ไลน์ มีกี่ชนิดเนาะ ทั้งหมด ไลน์ มีทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ก็จะมีสีเทา สีน้ำเงิน สีเขียว ถ้าสีเทาก็จะเป็นตัว Unverified Account นะคะ จะเป็น Account ที่ใช้สำหรับร้านค้าและบุคคลทั่วไปเนาะ ซึ่งสามารถใช้ฟีเจอร์พื้นฐานได้เหมือนกับ Account Premium เลยนะคะ แต่และก็สามารถซื้อชื่อ Premium ไอ ดี ได้หรือว่าซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน อ่า ถัดไปมาดูที่บรรโลอ่าชนิดสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวตรงเนี้ยหลังจาก หลังจากที่ถ้าเรามีการส่งเรื่องไปยัง ไลน์ Account Thailand นะคะ ให้มีการตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ หลังจากการตรวจสอบเรียบร้อยจะได้เราจะได้รับโล่สีเขียวหรือว่าสีน้ำเงิน โดยทาง Account Premium และ Account รับรองสามารถหาเจอได้บนแอป ไลน์ ทั้งยังได้รับฟีเจอร์ ทั้งยังได้รับฟีเจอร์ ฟีเจอร์พิเศษต่างๆ อ่า ถ้าเก่งจะขยายความให้ฟัง เช่น ลายสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ ถ้าเราต้องการโล่สีน้ำเงิน วันนี้เราต้องส่งเรื่องไปยัง ไลน์ แอด ไอ้ ไลน์ Official Thailand ใช่ไหม แล้วเขาก็ทำการตรวจสอบร้านค้าเรา อ่า เช่นร้านเราอ่ะมีขายสินค้าที่ overclaim ไหม เช่นโคกินปุ๊บขาวปั๊บ อะไรเงี้ย กินปุ๊บผอมทันที อะไรเงี้ย เขาเรียกว่าโฆษณาเกินจริง อันนี้จะไม่ผ่าน ไม่ผ่าน Verify Account นะคะ สีน้ำเงินคือ Verify Account บัญชีรับรอง โอเคไหม อ่ะ แต่ถ้า ถ้าเราผ่าน ถ้าเรา ถ้าทาง ไลน์ Official Thailand มีการตรวจเรียบร้อย โอเค สินค้าคุณผ่านมาตรฐาน เขาจะปรับให้เป็นสีน้ำเงินอัตโน อัตโนมัติเลยเป็น Verify Account ขึ้นมาทันที อืม ถัดไปบัญชีพรีเมียมสีเขียวเนาะ สีเขียวตรงนี้ ถ้าเปรียบเทียบคืออยู่ในองค์บริษัทหรือว่าองค์กรใหญ่ๆนะคะ เอ่อ เช่นบริษัทองค์กรใหญ่ๆตรงนี้หรือว่ามีคนติดตามสักสี่ล้านคนขึ้นไป บริษัทกลุ่มนี้เขาจะไปซื้อสติกเกอร์ผ่านกับ ไลน์ Official Thailand แล้วเขาจะเอาสติกเกอร์นั้นนะมาแจกให้พวกเราใช้งานฟรี สังเกตที่พวกเรามีโหลดสติกเกอร์ฟรีใช้งานบ่อยๆ สังเกตไหม แล้วสักพักหนึ่งทาง เอ่อ ทางบริษัทต่างๆที่เขาซื้อสติกเกอร์ไปก็จะมีการ broadcast โปรโมทสินค้าเขาร้านค้าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ โปรโมทบริษัท เนาะ ทุกคนก็น่าจะคุ้นนะ คุ้นตาพอสมควร โอเคนะ ทวนอีกนิดนึง ไลน์ Official ตรงนี้มีไว้เพื่ออะไรนะคะ มีไว้เพื่อสำหรับทำกิจกรรมทางการขายและการตลาดนะ สำหรับพวกเราที่ทำการขาย แล้วก็ไว้ส่งข้อความหาลูกค้าและแฟนคลับจำนวนมากๆได้พร้อมๆกัน อ่า แล้วก็สามารถส่งโปรโมชั่นพิเศษต่างๆให้ลูกค้าจำนวนมากๆได้พร้อมๆกันนะคะ อ่า ไลน์ตรงนี้เลย แล้ว แล้วพวกเราจะได้ใช้งานกันนะคะ เดี๋ยวพวกเราไปโหลดแอปตัวนี้กันมานะคะ อ่า เข้าแอปเลย เข้าแอปกันเลยนะคะ ทุกคน เตรียมโหลดแอปกันออกมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล็อกอินและการสร้างบัญชีกัน ซึ่งการล็อกอินและการสร้างบัญชีนะคะ สามารถสร้างได้ทั้งผ่านมือถือและผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าผ่านคอมพิวเตอร์สามารถมีฟังก์ชันต่างๆมากมาย ฟีเจอร์จะครบมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่พร้อมก็มาลองเล่นบนมือถือก่อนแล้วกัน วันนี้เก่งจะพาทุกคนมาลองทำบน บนเวอร์ชั่นของมือถือนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเริ่มไปโหลดแอปกันได้เลยนะคะ ไปดู App Store หรือว่า Play Store แล้วแต่ว่ามือถือของใครใช้รุ่นอะไร โอเคไหม โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากที่ทุกคนโหลดขึ้นมาเรียบร้อย ให้ให้ทุกคนกดที่รับได้เลย กดที่รับได้เลยนะคะ อ่า กดไปที่รับ แล้วกดเข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ นะคะ เข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ ถัดไปให้กดคำว่าอนุญาต อนุญาตนะคะ โอเค ให้ทุกคนมากดที่คำว่าอนุญาต หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หน้าที่สร้างบัญชีนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าสร้างบัญชี เดี๋ยวนะเก่งขอเปิดไลน์อ่ะหลังจากนั้นทุกคนจะมาเจอกันที่หน้าสร้างบัญชีนะคะ ให้ทุกคนเริ่มกดสร้างบัญชีได้เลย กดสร้างนะคะ อืม เก่งก็กดสร้างเหมือนกัน กดสร้างแล้วทุกคนจะมาเจอกันที่หน้านี้ โอเคไหมคะ ตามมาทันไหม ทุกคนตามมาทันนะ โอเคนะ ถัดไปค่ะ ถัดไปให้ทุกคนใส่ชื่อร้าน ใส่ชื่อร้านตรงนี้ใส่ได้ไม่เกิน ยี่สิบ อักษร โอเค วันนี้เก่งจะใส่ชื่อเป็น test แล้วกัน test หนึ่ง T E S T หนึ่ง test แล้วกันนะคะ แล้วถัดไปให้ทุกคนใส่รูปโปรไฟล์ด้านหน้า ตรงรูปคนเนาะ ให้ทุกคนแตะจิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วไปที่อัลบั้มรูปดูว่ารูปเราอยู่ที่ไหน อ่า ไปหาโลโก้ ตรงนี้แนะนำให้ทุกคนใส่โลโก้ที่ทุกคนแต่งมาเนาะ ถ้ายังไม่แต่งลูกแนะนำให้กลับไปแต่งให้เรียบร้อยนะ แต่ทุกคนคิดว่าทุกคนต้องมีโลโก้ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกคนต้องผ่านหลักฐานที่ต้องแต่งโลโก้กันมาแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ทุกคนไม่มีโลโก้ไม่ได้เลยนะ ฐานนี้ทุกคนต้องมีโลโก้ของตัวเองโอเคไหม โอเค กดที่บันทึก อ่า เสร็จแล้วให้ทุกคนเลือกที่ประเภทธุรกิจ แตะจิ้มเข้าไปเลยนะ ดูว่าประเภทธุรกิจเราเป็นประเภทไหนวันนี้ โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวของเก่งจะเลือกวันนี้เก่งจะเลือกเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ อ่า ประเภทย่อย ของเก่งเลือกเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อื่นๆ โอเคนะ ชื่อบริษัทก็ใส่เป็นเราใส่เป็น แว็กกรุ๊ป ละกัน แว็กกรุ๊ป G R O U P O U P เสร็จแล้วให้ทุกคนใส่อีเมล อ่า ใส่อีเมลนะคะ ทุกคนใส่อีเมลของตัวเองขึ้นมา แล้วให้กดที่ตกลง อ่า เห็นแล้ว เห็นไหม แล้วทุกคนจะมาที่หน้าสร้าง Account ให้ทุกคนกดที่หน้าสร้าง Account แล้วกลับไปที่หน้าแรกเลยค่ะ กลับไปที่หน้าแรกนะคะ อ่า โอเค แล้วก็ตรงนี้มีข้อมูลขึ้นมาเราลองอ่านดูก็ได้ อ่า คงเก่งอ่านเรียบร้อยแล้วนะ กดที่เก่งกดยอมรับเลยนะ ยอมรับ อ่า ข้อมูลเราก็แล้วทุกคนจะมาเจอกันที่หน้าตานี้ มาทันไหมเอ่ย มาทันไหมคะ อ่า สังเกตที่โล่คำว่า test หนึ่งของเก่งจะเป็นโล่สีเทาเห็นไหม ของเราจะเป็น Unverified Account นะคะ เพราะเราไม่ได้ส่งรับรอง เราแต่เราก็ใช้งานได้ฟรีเหมือนกัน โอเคไหม เราสามารถได้ใช้ฟังก์ชัน ฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือนกับบัญชี เอ่อ บัญชีรับรองกับบัญชีพรีเมียมเลย แต่ของเขาจะแค่มีเมนูพิเศษขึ้นมามากกว่าเรานิดนึง อ่ะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราเริ่มเข้า อ่า เริ่มทำสเต็ป วันนี้หลังจากนี้เก่งจะสอนที่แค่ตั้งค่ากับข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะ อ่ะ ทีนี้เราเข้าไปที่ข้างบนก่อนก็ได้ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่เห็นไหม ข้อความทักใหม่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสอนสามเรื่อง สอนเรื่องการ broadcast ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ แล้วก็ตั้งค่าบัญชีนะคะ คือวันนี้เก่งจะสอนแค่นี้ ส่วนมากกว่านี้จะเก็บไว้ในสอนในฐานที่มัน advance ในเวล เวล advance กว่านี้ โอเคไหม วันนี้เราเก่งจะพาทุกคนทำแค่นี้นะคะ อ่ะ อ่ะ เริ่มมาที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ก่อนแล้วกันเนาะ เห็นไหมคะว่า hi แตะจิ้มเข้าไปที่คำว่า hi ค่ะ อ่ะ คำว่า hi เมื่อทุกคนกดเข้ามาจะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้ทุกคนกดลบออกให้หมดเลย ลบออก อ่า เมื่อกี้เก่งลบเลยไป ถ้าเรา สวัสดีค่ะคุณ คุณ คุณ แล้วก็หมายถึงสวัสดีคนที่ทักมาหาเรา ให้เราสังเกตข้างล่างที่ชื่อผู้ใช้นะคะ อืม มันจะมีเรา เราติ เรากดจิ้มที่ชื่อผู้ใช้ อ่า คุณ nickname nickname หมายถึงใครก็ได้ที่ทักหาเราจะเป็นคนนั้น สวัสดีค่ะคุณ nickname เราก็พิมพ์ว่ายินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ เข้าสู่ร้าน ร้านของทุกคนชื่อร้านอะไรใส่ไปเลยนะ ของเก่งเป็นร้าน Darashop ร้าน Darashop ร้าน เรา เป็นตัวแทนจำหน่าย สินค้า ด้านสุขภาพ และความงาม นำเข้าจากอเมริกา นำเข้า จาก อเมริกา อเมริกา ลูกค้า มี ปัญหา ด้าน ไหนคะ อ่ะ ผม ผิว ฝ้า กระ หรือ ต้องการ ลดน้ำหนักคะ อ่ะ ประมาณนี้ข้อความก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะหา รูปภาพอีกสักสามรูปมาใส่แล้วกันเนาะ อ่ะ รูปภาพ แล้วก็กดที่เพิ่ม กดที่เพิ่มนะ เพิ่มแล้วเลือกคำว่ารูป แตะที่คำว่ารูปได้เลยนะคะ อ่า เพราะเราจะแนะนำร้านเป็น getting message ที่ลูกค้าทักเข้ามาแล้วจะเจอเรา เราไปที่โฟโต้ เลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพขึ้นมา อ่ะ โอเค เก่งเลือกรูป อ่า เอ็ดเลสแล้วกัน ขึ้นมาหนึ่งรูป นะคะ เก่งเลือกเอเลสขึ้นมาหนึ่งรูป เดี๋ยวจะทำให้ดูแค่รูปเดียวพอเนาะ เพราะว่ามันโหลดนาน เดี๋ยวใช้เวลานานเกินไป โอเค ให้ ให้เพื่อนๆนะจ๊ะ ไปเพิ่มรูปภาพอีกสองรูปได้เลยเนาะ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยข้อความ อ่า หลังจากเราเพิ่มรูปภาพทั้งหมดเป็นสามรูปนะ ของเก่งสมมติว่าเก่งเพิ่มครบแล้ว เดี๋ยวเก่งจะเพิ่มข้อความทิ้งท้ายว่า แอดมิน ชื่อ เก่งนะคะ ยินดี ให้บริการ ค่ะ อ่า ประมาณนี้ ก็ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้มันได้ทั้งหมดห้าช่อง ห้าช่องเดี๋ยวกดดูตัวอย่างมุมบนขวา ข้างบนขวามือจะมีให้ดูตัวอย่าง ทุกคนกดดูได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกัน โอเค เห็นไหม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี มีทั้งหมดห้าช่อง แต่เราใส่ไปทั้งหมดแค่สามช่อง คำว่า เห็นไหม คำว่า test หนึ่ง test หนึ่ง เป็นสามช่อง ให้ทุกคนเวลาทำจริงให้ใส่ทั้งหมดเป็นห้า ใส่ทั้งหมดเป็นห้าช่องนะ แต่ว่านี่ทำตัวอย่างให้ดูแค่นี้ ก็แทรกด้วยตัวหนังสือข้างบน แล้วก็แทรกด้วยรูปภาพสามรูป แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยแอดมินชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ นี่คือแสดงตัวอย่างให้ดู หรือว่าใครมี pattern หรือสไตล์ที่ตัวเองชอบก็ทำได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูก อันนี้แค่ทำตัวอย่างเป็น guideline ให้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน โอเคเนาะ แล้วก็ปลดกดปิดกากบาทลงมา หลังจากเราดูข้อความแล้วโอเคมันเรียบร้อยสมบูรณ์แบบให้ทุกคนกดที่บันทึก และบันทึก อ่า อันนี้คือเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ข้อความทักทายเพื่อนใหม่เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูตรงตั้งค่า คำว่าตั้งค่า เห็นคำว่าตั้งค่าไหมคะ ดูคำว่าตั้งค่านะ อ่ะ ไปที่ตั้งค่า ข้างบนเลยจะเป็นบัญชี ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไร มันแค่บอกว่าเราเป็นบัญชีอยู่ในสถานะอะไร อ่ะ เอาเข้าไปดู อ๋อ อันนี้ต้องทำ โอเค โอเค อยู่ข้างล่าง อ๋อ สถานะอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วทุกคนเห็นสีฟ้าไหม ให้ทุกคนเอาปกที่ทุกคนเรียนมาในฐานที่แล้วมาใส่ตรงนี้ เอาปกมาใส่เนาะ แตะเข้าไปตรงจิ้มตรงรูปกล้อง แล้วไปเปลี่ยนรูปหน้าปก ไปที่อัลบั้มนะ โฟโต้ โฟโต้ อ่า สมมติว่าหารูปปกมาแล้ว อ่ะ สมมติว่าเก่งเอารูปปกนี้แล้วกัน อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆ ปกไหนว่า ออกก่อนมีหาไว้ละ มีทำใหม่เล่นๆอยู่ไหนไม่รู้ อ่ะ ปกปกติของเก่งปกนี้แล้วกัน นี่คือปกที่เก่งใช้อยู่ อืม ทุกคนเอาปกที่แต่งไว้มาลงที่นี่นะ กดใช้รูป แล้วก็กดโพสต์ โอเค เสร็จแล้ว ทุกคนลงมาเห็นดินสอไหมคะ อ่า เห็นดินสอไหม กดจิ้มเข้าไปที่ดินสอเลย พิมพ์สถานะ ถ้าลูกค้าทักเข้ามาให้เราพิมพ์ว่า แอด แล้วทักเลยจ้ะ กดบันทึกเลยจ้า เห็นไหม ก็จะขึ้น แอดแล้วทักเลยจ้า ส- สถานะบัญชีรับรอง บัญชีทั่วไปตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไร แต่เรา เราลงมาใส่ที่ตำแหน่งที่ตั้ง ตรงนี้เราเข้าไปกำหนดตำแหน่งที่ตั้งนะคะ อืม ให้ทุกคนพิมพ์ว่า เอ่อ แว็กกรุ๊ป แว็กกรุ๊ป G R O U P O U P เก้า ทับเก้า อาคารแอสสาทร แขวง ยานนาวา ยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ โอเค หลังจากบรรทัดแรกที่เราใส่ที่อยู่ครบเรียบร้อย ให้ทุกคนไปปักหมึก ปักคือปักหมุด ปักหมุดโดยการใส่ว่า แว็กกรุ๊ป O U G R O U P แล้วกดสีเขียวตรงแว่นขยาย Back อ่ะ กดผิด G R G R O U P อ่า ขึ้นแล้ว ขึ้นปักหมุดที่สาทรซอยสิบเอ็ด โอเคเนาะ หลังจากนั้นให้ทุกคนไปกดที่บันทึก โดยที่เราจะไม่ขยับตรงแผนที่นะ ขยับตรงพื้นที่ด้านข้าง ด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ ตรงพื้นที่ว่างๆ แล้วมันจะขยับให้เรา มันเราจะเห็นคำว่าบันทึก อ่า กดบันทึกเรียบร้อยนะคะ โอเค ตรงนี้ หน้านี้เราก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ทุกคน back กลับ back กลับด้านซ้ายเลย back กลับอีกทีนึงนะคะ อ่า ทีนี้ข้อความทักทายเพื่อนใหม่เสร็จแล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้ว แล้ววันนี้จะ broadcast broadcast ข้อความให้ดูเล็กๆน้อยๆ โอเคไหม เป็นน้ำจิ้ม ถ้าจะดู advance กว่านี้ไปดูในเลเวลถัดไป อ่ะ โอเค broadcast ตรงปุ่มสีเขียวหรือว่าปุ่มเล็กๆด้านซ้ายมือ ข้างล่างปุ่มเขียวเนี่ย ตรงนี้ทำงานทำหน้าที่คล้ายๆกัน โอเคไหม เดี๋ยวเราจะจิ้มเข้าไปเลย ตรงไหนก็ได้เหมือนกัน ให้เราเริ่มกดที่สร้างใหม่ กดที่สร้างใหม่นะคะ แล้วกดที่เพิ่ม อ่ะ วันนี้เราจะเริ่มลอง broadcast เป็นแบบรูปแล้วกัน เราแตะที่คำว่ารูป แล้วกดเพิ่ม อ่ะ อัปโหลดรูปขึ้นมา อัปโหลดรูป เราอยากจะ broadcast เรื่องอะไรล่ะ เช่น ไป photo ก่อน เราไปที่อัลบั้มของเรา เราอยากบอดอะไร อ่ะ สมมติว่า สมมติว่าเก๋ง อ่ะ เช่นเก่งอยากจะ broadcast เรื่อง เอ โฟร์ เก่งก็เลือก เอ โฟร์ ขึ้นมา อ่ะ เห็นไหม แล้วเราสามารถส่งพร้อมกัน สาม รูปภาพ broadcast หนึ่งครั้ง สามารถส่งได้ทั้งหมด สาม รูป ตอนนี้เราใช้แบบฟรีอยู่ใช่ไหม หนึ่งเดือนเราสามารถ broadcast ได้ หนึ่งพัน ข้อความ หนึ่งข้อความเท่ากับเราส่งหนึ่งครั้งอะสามารถส่งได้สามรูป สามรูปเท่ากับหนึ่ง broadcast นะ โอเคไหม หรือเราจะส่งแทรกปนไปด้วยข้อความก็ได้ ซึ่งหนึ่งรูปภาพ สองรูปภาพ หนึ่ง หนึ่งข้อความอะไรอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ เช่น เราก็กดเพิ่มข้อความ อ่ะ เราก็บอก แจกโปรโมชั่นก็ได้ เรา broadcast แจกโปร ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ สมมุติ แล้วก็พิมพ์ไป อ่ะ แค่นี้ แล้วเราก็กดดูที่ตัวอย่างข้างบนขวามือ อ่า แค่นี้ เสร็จแล้ว ถ้าเราโอเค ข้อความเราถูกต้อง เราก็ปิดลงมา หลังจากนั้นให้ทุกคนกดที่ต่อไป อ่ะ แล้วก็กดที่ส่ง กดที่ส่งเนาะ เท่ากับว่าเรียบร้อย เราก็มีการ broadcast ข้อความไปเรียบร้อยนะคะ อ่ะ โอเค ก็วันนี้ อ่า วันนี้เก่งก็สอนทุกคนแค่นี้ มันจะมีฟังก์ชันที่เราต้องใช้ค่ะ advance กว่านี้อีกเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวลถัดไปแล้วกันเนาะ โอเคนะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดี ขอบคุณและสวัสดีจ้า